ช่วงเวลาที่ในแต่ละวันในแต่ละเทปเนี่ยผมก็จะมานั่งพูดคุยกันกับ คนดังนะฮะซึ่งอาจจะเป็นคนในแวดวงกีฬาหรือคนในแวดวงบันเทิงในแง่มุมคือเมื่อกี้เนี่ยตอนที่บอกว่าแขกรับเชิญเราต้องพิเศษจริงๆ
เริ่มต้นปีใหม่ก็ประเดิมด้วยรายการทอล์กโชว์ใหม่ไปเลยสิคะ แต่ครั้งนี้ป๋าเต็ดยุทธนาขอเปลี่ยนแนวสักหน่อยมาเป็นพิธีกรสายกีฬาค่ะ
วันนี้มันยังไม่ได้ถ่ายคุณเนี่ยเมื่อกี้ ไหว้แล้วไหว้แล้ว
เล่นเอาป๋าเต็ดบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายไม่น้อย แต่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าจะเอามาปรับใช้กับการทำงานได้อีกหลายอย่างค่ะ
ทำไมต้องต่อคิวเข้างานเป็นชั่วโมง
เพราะว่านอกจากงานพิธีกรแล้วปีนี้ป๋าเต็ดเตรียมลุยงานคอนเสิร์ตเต็มที่นะคะเอาให้สมฉายาเจ้าพ่อ Music Festival
ทำไมเราต้องไป Music Festival เราถามคำถามนี้กันทุกคนเพราะทุกครั้งที่อยู่ในงาน เราก็ลืมคำถามเมื่อกี้ไปหมด
เพราะเห็นกระแสจากตอน Big Mountain แล้วค่ะว่าเพลงไทยยังมาแรง
ศิลปินที่เรารัก บรรยากาศ
ยิ่งได้กลับมาจัดกันเต็มๆหลังโควิด
หรือเพราะเราได้อยู่กับเพื่อน
เป็นสังคมเกิดการเมืองแฟชั่นเทคโนโลยีต่างๆเราก็แชร์ลงข่าวตามปกติ
-19 ยิ่งดึงความสนใจได้มากนะคะ กลายเป็นแนวทางให้ผู้จัดคอนเสิร์ตปีนี้วาง plan ต่อได้ยาวๆแต่ถ้าถามว่ากลัวโควิดจะกลับมาอีกรอบไหม
แต่ว่าแง่มุมของคนที่เข้ามา
การพลิกบทบาทครั้งใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ป๋าเต็ดบอกว่าก็มีกังวลอยู่บ้างค่ะ แต่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ปรับตัวกันได้แล้ว การจัดคอนเสิร์ตก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Late Night จะเป็นช่วงเวลา
ผมจำบรรยากาศวันนั้นได้ดีเลยอ่ะวันที่เป็นข่าวเรื่องแบบโอ้โหมีคณะนักท่องเที่ยวมาแล้วเราไปต้อนรับกันแล้วก็ แต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เรารู้อะไรเกี่ยวกับโควิดน้อยมากตอนนี้ผมว่าเรารู้กันมากขึ้นนะก็ไม่ได้บอกว่าแบบมันไม่ได้มีเรื่องที่เราต้อง เตรียมรับมือแต่ผมว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะต้อง แพนิคซะจนไม่สามารถที่จะรับมือได้เลยหรือหาวิธีป้องกันตัวเองได้เลยในวันที่ไม่มีโควิดผมว่า มันก็มีปัญหาอื่นๆที่เราก็ต้องดูแลนะความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว การบริการที่มีต่อนักท่องเที่ยว
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ส่วนทิศทางวงการเพลงไทยปีนี้แน่นอนว่า T-Pop มาแรงต่อเนื่องนะคะ แต่ที่คาดว่าจะฮิตติดตลาดไม่แพ้กัน ป๋าเต็ดบอกว่าต้องร็อกเลยค่ะ เพราะว่าแค่เปิดปีใหม่มานะคะ แล้วก็ฮิตมาตั้งแต่ช่วงธันวาแล้วด้วย เพลงร็อกทรงอย่างแบดค่ะ โดนใจโซเชียลและวัยรุ่นฟันน้ำนม
กีฬาที่ เขาคลุกคลีอยู่หรือสนใจนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยตอนที่บอกว่าแขกรับเชิญเราต้องพิเศษจริงๆเนี่ย
แต่ที่จริงป๋าเต็ดก็บอกว่าสัญญาเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะคะ คนเริ่มกลับมาฟังเพลงร็อกกันมากขึ้นเพราะว่าศิลปินหลายวงก็เริ่มมีเพลงแนวร็อกออกมาและป๊อปร็อกก็ปล่อยออกมาเหมือนกันค่ะ
ผมนึกไปถึงแบบประมาณโรนัลโดเมสซี่อะไรอย่างนี้แต่เสียงที่มานี่พูดไหม ไม่นะโอเคโทษทีครับโทษทีเราจะไม่หยาบกัน
คือทรงอย่างแบดเนี่ยเป็นตัวมันผมว่าเป็นตัวกระตุ้นที่ดีเพราะว่าบังเอิญแบบ ทรงอย่างแบดเป็นเพลงเป็นพังร็อกแล้วก็ ไอความจังหวะของมันที่มันดันไปโดนแบบกระแสเป็นเพลงของเด็กอนุบาลหรืออะไรก็ตามที่มันเลยทำให้ มันถูกได้ยินมากยิ่งขึ้นอย่างล่าสุดซิงเกิลล่าสุดของ Three Man Down คือ Three Man Down ก็ถือว่าเป็นวงไทยที่ดังที่สุดวงหนึ่งในรอบปีที่ผ่านมาแต่ชุดแรก Three Man Down อาจจะเพลงไม่ได้เป็นร็อกจ๋าขนาดนั้นแต่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงน้องเนี่ยของ Three Man Down เนี่ยเป็นกลิ่นพังอีกแล้วแปลว่าเนี่ยเราเริ่มเห็นอะไรแบบนี้ที่มันโผล่มาในที่แจ้งแบบชัดๆมากยิ่งขึ้น
ฟุตบอลที่ซาอุ
นอกจากกระแสในโซเชียลมีเดียแล้วค่ะ
เห็นได้ว่านี่ยังไม่ได้เริ่มแข่ง
ป๋าเต็ดก็ยังเชื่อว่าเพลงร็อกจะมีศักยภาพพอที่จะสามารถจัดเป็นเทศกาลดนตรีเพลงร็อกได้ค่ะ
แต่แบบข่าวมันใหญ่มันมีเรื่องให้เราได้เมาส์ จริงนี่เลยฮะช่อง 9 กด 30 เนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็ไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงนะคะ
คือผมโตมากับช่อง 9เลยครับทีมที่เราชื่นชอบ
รวมไปถึงเทศกาลดนตรีที่เจาะจงเฉพาะแนวเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้นเช่นกัน
หรือบางทีมเราอาจจะมีนักฟุตบอลหรือว่านักกีฬาเองเมื่อได้ดูแล้วพี่ไม่ไหวพี่
อย่างเช่นแนวหมอลำค่ะเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนฟังที่หลากหลายค่ะ
หมายถึงว่าได้
ว่า Late Night Game จะให้อะไรกับคุณ